วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาอยู่กับดัตลอสเวย์ระดับ LR นั่นเองนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว fest รุ่นแรกนะครับผมไม่รู้ว่าตัวละครนี้ทำขึ้นมาระดับ LR มันจะทำให้ทุกคนเมากาวหรือเปล่านะแต่อย่างไรก็ตามนะ skill ตัวละครตัวนี้ก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกันเนาะสำหรับ skill แรกที่ตีแล้วเกรดเพิ่มนะครับ skill ที่ 2 ก็ตีหมู่นะแล้วก็ไม่สนป้องกันพร้อมทั้งทำให้ฝั่งตรงข้ามเด้งเลือดไม่ได้ ultimate ก็เหมือนเคยครับ Secret Technique นะก็การ์ดยิ่งเยอะยิ่งแรงตีไม่สนธาตุนะครับสำหรับตัวของ passive เองเนี่ยอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะ passive นี้เนี่ยบอกไว้ว่าจะทำการเพิ่มขั้นของการ์ดนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้โดนตีติด cri เนาะซึ่งเมื่อโดนตีติด cri เรียบร้อยแล้วนอกจากจะทำการเพิ่มระดับการ์ดนะครับจะทำการเพิ่ม cri defense ให้ 30% มากสุดถึง 90% เนาะก็3 stack จะให้พูดง่ายๆนะครับและมากกว่านั้นนะครับตัวละครตัวนี้จะเพิ่ม Attack ใน stat เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับเป็นระยะเวลา 3 turn แล้วก็สามารถ stack ได้มากถึง 5 ครั้งนะซึ่ง condition ในการเพิ่ม Attack เนี่ยก็คือการ์ด rank up ตามตัวของ passive นั่นเองนะครับแน่นอนครับมาพร้อมกับตัวของ Holy Relic เนาะอันนี้เนี่ยทำการเพิ่ม damage 10% นะครับก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนเกรด ulti มีครบ 5 ปุ๊บก็ 50% ก็คือน่าจะแรงกันหน้าแหกกันไปเลยเนาะวันนี้เราก็มาพร้อมกับทีมปีศาจนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมากับตาแรกนะครับก็เจอเป็นทีม ทั่วไปแล้วกัน <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโอเคจั่วการ์ดมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ดีมากเนาะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับโอเคเราทำเป็นอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็จริงๆเราจำเป็นต้องตีไหมแต่ตีทิ้งไว้ก่อนก็ดีนะครับเราฉี่ใส่มาหนึ่งรอบ เราปาดหมู่สำหรับตัวของ Chaos Blaze ไปก่อนนะครับและก็ Frenzy Charge ใส่ไปปืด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 ทำไมตัวมันดูบางๆจังอะแต่การ์ดจั่วไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้ผมเดาว่าอาจจะนะไม่ใช่คนนะครับก็มาดูกันว่าเขาจะตีลอสเวย์ของเราหรือเปล่านะ เริ่มมาเป็นตั้งพัดลมก่อนนะครับจังหวะแรกแล้วตีมาที่ลอสเวนมาเลยติดคีทีปึ้งไม่คี <laughs> แต่อันนี้คี สวย โอเค อัพขั้นมานิดนึงนะเราควรจะตีอย่างนี้ไปก่อน นี้ คิดว่าปาดแล้วตายไหมอ่ะมาลองลุ้นกันหน่อยไหม <laughs> จึ้งจึ้งจึ้ง แล้วก็ต่อด้วย Chaos Blade ต่ออีกหนึ่งรอบนะครับสร้าง stack เพิ่มเติมขึ้นไป และก็ปาดหมูปึ้ม 160,000 นะ2เป้าก็โอเคอยู่อันนี้คือเกรด ulti ยังได้แค่2นะครับเพราะนั้น damage อาจจะยังไม่ได้สูงสุดเท่าที่มันควรจะเป็นนะแต่ตอนนี้ตัวของดัตนะครับก็มี stack พร้อมที่จะตีดูดเลือดตัวเองจนเต็มแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
これはどう？
อ้าวและจิ้มเดี่ยวมาก่อนนะครับ damage ไม่ค่อยเยอะพอเลือดเหลือแค่นั้นนะ และเป็น Crazy Prominent อันนี้แรงหน่อยเด้อ ทนได้ทนได้ อันนี้แรงอันนี้แรง โอ้โหลอยไปแล้วหนึ่งคน ซึ่งก็แน่นอน stack ครบยังไงดัดก็แรงนะฮะ
Hello.
มาดูว่าเราจะจั่วหมู่ได้ไหมไม่มีเลยเหรอ อ่ะผมว่าผมตีอย่างงี้ก็น่าจะตายหมดนะเนี่ยตีเดี่ยวให้หมดเลยนี่แล้วก็จั่ว ครบถ้วน จึ้งจึ้งจึ้ง อ่ะจึ้งจึ้งจึ้ง ป้าบป้าบโป๊ะ 190,000เหลือแต่ พี่คนอนะครับซึ่งมีอันติตัน น่ากลัวนิดหน่อย แต่ไม่น่าเป็นไรมากนะ โอเคเราจะจบด้วย full counter เลยแล้วกันนะ1 2 3มา จึกจึกจึก1 stack ปึกปักเจอ2 stack แล้วมา <laughs> มันห่างเหินคำนี้ไปนานแล้ว full counter ไงโอ้โหเป้าเดียวการ์ดไม่ค่อยขึ้นด้วยนะเมื่อกี้เราการ์ดทิ้งไปหมดแล้วนะตัวหนึ่ง360,000สามันก็เนี่ย ดูดีมั้งมากับตาที่2นะครับก็ไม่ค่อยอยากเจอทีมนางฟ้าเท่าไหร่เลย เพราะว่าผมเอาตัวที่ทำ debuff มาแล้วเขาก็ไป ตาที่3แล้วนะครับก็ ผมควรไปร่วมเดินทางกับการใช้ตัว ดีแอนดีไหมเพราะว่าช่วงนี้ ดีแอนมันก็คนจะใช้เยอะมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันมี Holy Relic ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับปัญหาคือผมรวมการ์ดไปมันไม่ค่อยช่วยอะไรเนาะเราก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรมากเลยนะเพราะว่าดัตส่วนทีค่อนข้างแรงนะครับโอเคเอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> เราใส่ debuff ใส่ไปก่อนนะให้เลือดไม่เด้งนะครับแล้วฉี่ใส่หนึ่งที 72,000อยู่เมื่อกี้ใช้2ใบก็ตายนะ <laughs> โอเคถือว่าเป็นความรู้แล้วกันผมเองก็ไม่ได้เล่นทีมปีศาจมานานแล้วโอเคเป็นในส่วนของฝั่งเขาที่ดัดเหลือโจมตี1ครั้งแล้วปลด passive นะครับน่าจะเป็นอัพขั้นขึ้นมาใส่ดีแอนเหรอ มันต้องใส่ดัดอยู่แล้วถูกไหม
面倒かけないでよね。
ใส่มาเป็นพัดลมเบอร์5นะครับ Pumpkin Bomb ใส่มาและนาละครับ <laughs> ผมปาดเลยละกันนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันลงที่ดัดต่อผมว่าไม่รอดแน่นอน ตายไป1นะแล้วปาดหมู่นะครับเกตอยู่ที่3หรือ4ปืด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 เข้าให้ไง2 3 203,000และไปเลยดัดเจอดัดได้ดัดนะครับโอ้โหจบอย่างไวแต่นี้การเรามันก็ขึ้นดีด้วยเนาะมันก็ว่าไม่ได้นะครับ <laughs> ตาที่4โอเคทีมปีศาจเหมือนกันนะแต่แค่ว่าเขามี อาจารย์ดัตนะครับบอได้มีปัญหาเด้อจริงๆเราสามารถฆ่าได้1ตัวเลยนะผมแค่ถ้าอันนี้ไม่มีโอเคมี <laughs> ผมก็หวังให้มันไม่มีอะนะ แต่ดัตผมว่าเราน่าจะฆ่าไม่ทันนะครับเพราะนั้นเราไปทางนี้แล้วกัน ไม่รู้จะเป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่านะ เพราะดัตมันค่อนข้างแข็งนะครับแต่ถ้าเราตีมาทางนี้อาจจะดูดีกว่า ดัตดูดเลือดแรงด้วยแหละแต่จริงๆมันก็ดูดเลือดไม่ได้นี่นะเราใช้ skill ของเซลดิสไปแล้วนะ โอเคแล้วเราจั่วการ์ดขึ้นมา <laughs> ยังไงดัตก็ต้องออก skill อยู่แล้วในตานี้นะครับแล้วผมไม่มั่นใจว่าดัตเราจะทนได้หรือเปล่านะ แล้วฉี่มาใส่ก่อนหนึ่งทีนะครับ และเป็นดัตที่ไม่ออก skill เลยเหรอ เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าป่ะผมมั่นใจว่าเขาต้องสวนมาติดคีเราถูกป่ะ <laughs> แล้วเราก็ปาดไปดิใช่ไหมเราปาดหนึ่งรอบแล้วเราก็ปาดอีกรอบเลยผมมั่นใจเราต้องฆ่าเขาได้ใช่ไหม เนี่ยเขาสวนมาติดคีแน่นอน เอา แล้วเมื่อกี้มึงเพิ่งมาคีรอบสองโอ้โห แต่ก็ยังแรงอยู่เพราะว่าเรามีเกตอันตินั่นเองนะ เมื่อกี้คือผมจินตนาการนะคือผมไม่แน่ใจว่าการโดนสวนติดคีการ์ดจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้ก็ดูท่าทางจะไม่เด้งกันเนาะโอเคถือว่าได้ลองนะเพราะว่า เหตุผลหนึ่งเลยที่เราไม่ค่อยรู้กันเพราะว่าดัตลอสเวนมันเป็นตัวที่ไม่น่าจะมีใครเล่นแล้วหรือเปล่าใช่ไหม คือผมเองก็ไม่ได้เล่นมาชาติกว่าๆแล้วนะตัวลอสเวนเนี่ยเพราะนั้นผมก็ไม่มีความรู้แต่นี่ก็ถือเป็นการทดลองไปแล้วกัน อ้าวเพราะนั้นก็โอ้โหแต่อย่างนี้จริงเซลดิสก็ตายแล้วนะแล้วเราก็ปาดไปหนึ่งทีไง <laughs> การ์ดทองแบบหลอมหลอมไปดิ ไงแล้วตีหมู่มาครับจังหวะนี้ปื๊ดพืบเข้าให้ <laughs> ตาที่ห้าไหมผมจำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าช่างมันเนี่ยเราเจอทีมนางฟ้าที่ <laughs> ก็ไม่อยากเจออีกอยู่ดีนะเพราะผมเกลียดมันมากมันล้างสถานะและผมจะสร้างสถานะไง แล้วเราก็ตีอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนี่ยครับซึ่งตัวละครที่เราอยากตีมากที่สุดนั่นก็คือมากะลองเนาะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราตีอลิสไปตอนช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ คือจริงอลิสมันควรจะฆ่าตัวแรกๆกันเนาะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาใส่ทามิเอลไว้เยอะ เพราะนั้นเราฆ่าตัวอื่นก่อน <laughs> แล้วกันเนาะแต่ทำไมตัวเขาบางๆจังเลย โอเคแล้วตัวด้านหลังเป็นบันเหรอโอเคตอนนี้เท่ากับว่าเขาไม่มีตัวละครไหนที่สามารถจะล้างสถานะได้แล้วนะครับเพราะนั้นเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆเนาะ อ้าวแล้วซันสปอตมาก่อนนะครับแล้วปาดหมู่มาหนึ่งทีติดคิ อีกหนึ่งทีไงและอย่าตีเดี่ยวใส่ผมได้ปะ โอเค ถือว่ายังเชื่อฟังกันอยู่นะ ตอนนี้ผมว่าเราฆ่าได้นะครับ เราปาดนี่ไปก่อนเราตีไปแล้วปาดเลยบันอะผมมั่นใจว่ามันยังไงก็ไม่รอดนะครับเลือดมันน้อยเจอไอ้ดัต LR เนี่ยนะปาดก็คือไม่เหลือแน่นอนแล้วไปตีเดี่ยว180,000 ตีหมู่ครับ triple อวตารไงโอ้โห2,300เหลือเพียงตัวคนเดียวเท่านั้นนะสำหรับมาเอลเนี่ย และพยายามตีเดียวใส่ตัวของ เอทาลอซ่านะครับ <laughs> เรา อย่างนี้ก็น่าจะตายไหมให้ผมเดาใช่ไหม triple อวตาร1ดาวนะครับก็ไม่รอดเหมือนกันเข้าไป 50,000 <laughs> แต่เล่นแล้วมันก็จบไวเหมือนกันนะตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะนั้น อีกตาหนึ่งแล้วกันอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วนะครับก็ จะเจอ ทีมอย่างนี้แน่นอนว่า ulti ก็น่าจะตันนะครับโอ้ผมไม่ชอบเลยอ่ะเดี๋ยวนะการ์ดผมจั่วทำไมมันจั่วได้แต่ของเซลดิสนะ อ่ะ คือ อันนี้คือ เขาน่าจะสวนผมทีเดียวตายนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราใส่ไปเลยแล้วกัน โหแต่ว่า ก็ฆ่าได้อยู่เนาะ ก็ถือว่า damage เขาอาจจะไม่แรงเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ยังแรงอยู่ดีนะ <laughs> ถ้าผมเอาทามิเอลใส่ดัตมันอาจจะถึกขึ้นนะแต่ว่ามันก็คงจะแรงไม่สุดถูกปะ จริงๆทีมดัตอ่ะมันเล่นทีมดีแอนอย่างทีมเขาเลยก็ได้นะครับมันก็เล่นไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ และเลือกที่จะใช้ ตีเดียวมาใส่ตัวของ เซลดิสกันก่อนนะและ ulti เหมือนจะมาแล้วด้วยนะครับ
Hello.
ผมไม่แน่ใจว่าทางไหนมันคือทางที่ดีที่สุดนะแต่ก็ไม่น่าฆ่าได้ใช่ปะอ่ะผมลองงี้แล้วกันมาดูว่า damage มันจะพอฆ่าใครได้หรือเปล่าแต่ว่า ไม่น่าถึงไหนนะครับ <laughs> อ่ะตีขั้น2ไปอุ้ยแล้วมาอยู่นะถึงจะตีเดียวก็ มึง <laughs> มันขาดไม่ได้ในคลิปจริงๆไอคอนเทนต์เลือดดำเนี่ยโอ้โห อีกนิดเดียวมันตีไม่ตายโอ้โห อีกนิดเดียวเองถ้าเมื่อกี้เราแบบเซลดิสยังรอดนะซึ่งโอกาสมันไม่น่าจะมีความเป็นไปได้อยู่แล้ว มันก็คงฆ่าได้อะ damage มันก็จะเหลือ <laughs> อย่าหาทำนะฮะตีมั่วๆซั่วๆ turn แรกเนี่ยโอเคแต่ก็จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอดูกันต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม